ที่จะไป ไอรอนใช่ไหม
ไอรอนแมนครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่า คือผมเป็นนักฟุตบอลมาแล้วก็เริ่มมาวิ่งมาราธอนเริ่มอะไรต่างๆ ก็มีความสุขดีกับการออกกำลังกาย แล้วก็จริงๆเวลาที่เราตั้งเป้าหมาย ที่มันต้องมีการฝึกซ้อมเนี่ยมันจะดีสำหรับตัวเราเองเพราะว่าสุขภาพเราเนี่ยจะได้แข็งแรงเพราะเราจะต้องมีตารางของการฝึกซ้อมในทุกอาทิตย์ สิ่งสำคัญคือถ้าเราตั้งว่าปีนี้เราจะทำอะไรบ้างเนี่ย มันจะได้มีการเขาเรียกว่าตารางซ้อมเนี่ยแล้วมันจะบวกกับถ้าเราได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เวลาเรามาทำงานอย่างของผมเนี่ยทุกวันนี้ผมยังเล่นแอคชั่นอยู่เลย เวลาเราไปเล่นแอคชั่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกกระฉับกระเฉง เรารู้สึกว่าเรามั่นใจสิ่งสำคัญ คือไม่ว่าเราจะออกกำลังกายไงก็ตามเนี่ยเราควรจะต้องดูสุขภาพตัวเองนะครับ จากข้างในด้วยอย่างเงี้ยผมก็ให้คุณหมอแอร์เนี่ยดูแลมา 8 ปีแล้ว แล้วก็มาทำ VO2 Max ที่เนี่ยคือผมมาอยู่ที่สมิติเวชนี่ 2 ปีแล้วนะครับแล้วก็ทำ VO2 Max สิ่งสำคัญเนี่ยเพิ่งทำไปเมื่อคราวก่อน แล้วมันดีมากๆกับตัวเองคือเราไม่รู้ว่าไอ้เส้นเลือดหัวใจของเรา 4 เส้นเนี่ยมันเป็นยังไงก็ทำเขาเรียกว่าแคลเซียมสแกนนะครับในเส้นเลือดหัวใจเข้าอุโมงค์ไปแล้วก็ออกมาแล้วสรุปสุดท้ายคือ 0%เราไม่มีแคลเซียมก็คือหินปูนเกาะในเส้นเลือดเลยเงี้ยมันมีความสบายใจว่าผมลูกเล็กๆอ่ะ เวลาเราไปออกกำลังกายหนักๆแล้วผมชอบทำอะไรหนักๆเพราะว่ามันอะดรีนาลีนมันเหมือนแบบ มันออกมาแล้วมันรู้สึกสะใจแล้วแบบเฮ้ยมันถ้าออกกำลังกายแบบไม่ถึงจุดแล้วรู้สึกไม่ใช่อ่ะเสร็จคราวนี้เนี่ย พอช่วงโควิดเนี่ยก็เพิ่งไปหัดว่ายน้ำจริงๆอยากจะบอกว่าเพิ่งหัดว่ายน้ำแล้วเพิ่งว่ายน้ำเป็นจริงๆเมื่อปีกว่าๆนี่เอง ก็ลองไปเมื่อปี 2021 8 พฤษภาก็ลองไปไอรอนแมนแต่เป็น half นะครับที่ เวียดนามดานังก็ไปจบมาในเวลา 8 ชั่วโมง 3 นาที เพราะว่าเขา cut off 8 ชั่วโมง 30 นาที ผมก็ก่อนเวลา 27 นาที ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าน่าจะปริ่มๆอ่ะเพราะผมเพิ่งว่ายน้ำเป็นมันก็ ใกล้เคียงเพราะว่ามันเกือบจะ cut off แต่ว่า ตอนว่ายวันนั้นดันว่ายดีก่อน cut off 6 นาที แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยที่ทำคือว่ายน้ำ1,900 เมตรทะเล นะครับปั่นจักรยานต่ออีก 90 กิโล นะครับแล้วก็วิ่งอีก 21 กิโลเมตรคือ 70.3 ไอรอนแมนเสร็จคราวนี้เนี่ยใจมันก็แบบว่า ใจมันได้ละ แล้วก็ทุกคนก็จะบอกว่าพี่จะ 50 แล้ว พี่ไป half Ironman แล้วอ่ะพี่ก็ควรจะต้องไปแบบ full Ironman ถ้าพี่ไม่ไป full เนี่ยมันไม่ใช่นะพี่ ผมบอกว่าจริงเหรอวะ ต้องไป full เลยเหรอวะ แล้วมันต้องทำไง โอ้โห มันกลายเป็นว่าต้องว่ายน้ำ3,800 เมตร ทะเลบอลติกที่ผมเพิ่งไปมา แล้วก็ปั่นจักรยาน 180 โล แล้วก็วิ่ง 42 โลคือ 1 มาราธอนภายใน 16 ชั่วโมง แล้วปีที่แล้วเพิ่งไปมาเมื่อวันที่ 19ไม่ใช่ปีที่แล้วปีนี้เพิ่งไปมาเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมแล้วผมแทบจะไม่ได้ซ้อมเลยเพราะงานมันเยอะมากทั้งหนังละครเพลงคอนเสิร์ตตั้งแต่แกรมมี่ไออะไรไล่มาแล้วก็ไม่ได้ซ้อมแล้วก็ไปทำแล้วมันไม่สำเร็จ นะครับมัน DNF ตรงที่ว่าเราว่ายน้ำ 3,800 เมตรทะเล แล้วเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานได้ 175 โลแล้วมัน 10 ชั่วโมงมัน cut off พอดีเรายังไม่ถึง 180 มันเกิดอาการนอนไม่หลับฮะ
อ๋อแต่ต้องไป
ครับแค้นใจครับแค้นใจแล้วเราไปอยู่ที่นั่น5 วันอ่ะแล้ว4 วันที่เราอยู่เราไปซ้อมว่ายน้ำอะไรอากาศมันดีมาก มันแบบประมาณสัก15 องศา แบบ8 ถึง 15 องศาแบบสบายๆอากาศดีพอวันที่เราจะแข่งวันที่19 สิงหา มันกลายว่าพายุเข้า แล้วทะเลมันเป็นแบบคลื่นลมฝนตกหมอกลงปิดทั้งเมืองคาม่าแล้วก็อุณหภูมิน้ำจาก18เนี่ย เหลือ13เหมือนเราว่ายอยู่ในน้ำแข็งแล้วแบบทุกอย่างมันแบบ ทำไมต้องเกิดขึ้นวันนี้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะโทษ อากาศโทษธรรมชาติได้เพราะว่า คนอื่นเขาก็จบอ่ะ คือผมว่าชีวิตมันไม่ควรมีข้อแม้ แล้วก็จำได้ว่าภาพเนี้ยมันยังติดตาอยู่คือตอนที่ผมแบบ ผมนั่งรถตู้ กลับมาแล้วก็มีจักรยานที่เขากลับมาด้วย พอผมเข็นจักรยานแล้วคนแรกที่ผมเจอคือเมียผม ก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบเหมือนจะเข้ามากอดอ่ะ บอกว่าเอ้ยเธอ ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาใหม่ ผมก็ใส่เมียผมเลยผมไม่มาแล้ว งานก็เยอะเวลาซ้อมก็ไม่มีซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมเสียตังค์เปล่าอายเขาไม่มาแล้วแล้วผมก็เดินผ่านเมียผมไปไม่กอดด้วยงอน ก็เดินผ่านไปเสร็จแล้วแบบ แล้วไปถึงคืนน่ะนอนไม่หลับแบบไม่อีกนิดเดียวก็บอกเพื่อนอีกนิดเดียวเหลือแค่วิ่งเพราะจักรยานมาถึง170 175แล้ว เพื่อนก็บอกพี่อีกนิดเดียวอะไรอีก42 กิโลอีกมาราธอนให้ทำได้ ถ้ามันอากาศมันดีแล้วก็ซ้อมดีกว่านี้ผมเชื่อว่าผมทำได้อยากลอง เช้ายังไม่ทันจะหายงอนเมียเลยตื่นมาเธอสมัครให้หน่อยเดี๋ยว <laughs> คือปีนี้จะกลับไปซ้ำนะฮะวันที่17 สิงหาคมปีนี้จะกลับไปซ้ำไอรอนแมน 140.6 นะครับเป็น full Ironman นะครับที่คาม่าสวีเดนอีกรอบหนึ่งลองดูในวัย50 ปีเพราะว่าผมบอกว่า26 มกราเนี่ยผมครบ50ผมไม่ขออะไรขอสมัครคาม่ากับตั๋วเครื่องบินแล้วโรงแรมให้ผมหน่อยได้ไหม แล้วบอกแล้วฉันอ่ะเธออยากมาเธอก็ตามมาเดี๋ยว <laughs> ขอเป็นของขวัญฉลองวัย50 ปีเขาเรียกว่า Golden Birthday ฮะ
อยากทุบสถิติให้ตัวเองให้ได้
ก็อยากจะทำให้มันจบฟูลสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามันคาใจอยู่อ่ะ มันต้องว่ายน้ำ 3,800 เมตรทะเล นะครับแล้วก็ปั่นจักรยาน180 กิโลเมตรแล้วก็วิ่งอีก42 กิโลเมตรภายใน16 ชั่วโมง มันต้องทำให้ได้อ่ะ
พี่เต๋าซ้อมเหรอ
ช่วยไปถามเมียผมหน่อยได้ไหม ผมเดินมาผมโคตรงอนเลยแบบ งานก็เยอะซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม มาก็เสียเงินอายเขา <laughs> แล้วผมก็เดินไป
หรือพี่จะไม่รับงานคะพี่เต๋า
ผม ยังขำเลยคืออย่างนี้ฮะผมบอกว่า คือตอนนั้นเนี่ยมันมี ก็คือ7วันอ่ะจันทร์อังคารพุธมันดันมี2เรื่อง นะครับซ้อนกันแล้วก็มีหนังแทรกเข้ามาด้วยเพราะผมเพิ่งเล่นหนังที่เมืองจีนไปนะครับเป็นตอนนี้จะลงAmazon Prime นะในวันที่28ธันวาคมนี้เรื่อง Adventure ที่เล่นกับซันนี่เนี่ยมันถ่ายมันวุ่นไปหมดเลยแล้วก็พฤหัสศุกร์อาทิตย์ก็มี2เรื่อง กลับมาก็ต้องมาเล่นคอนเสิร์ตแกรมมี่ RS มันเยอะมากก็เลยทำสัญญากับเมียว่า ช่วงก่อนไปสัก3เดือนขอแค่3เดือนเนี่ยเธอช่วยรับจันทร์อังคารพุธเรื่องนึงได้ไหม แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่องนึงได้ไหมพอฉันจบแล้วเธอจะรับอะไรก็เรื่องของเธอละ แต่ขอฉันได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างผมเล่นเนี่ยผมก็ไม่เล่นเป็นตัวหลักแต่ว่าไม่ได้เป็นพระเอกอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบเหมือนเป็นพี่พระเอกเป็นรุ่นพี่เป็นโจรเป็นอะไรต่างๆเนี่ยบางที3วันมันไม่ได้ใช้ทุกวัน4วันมันไม่ได้ใช้ทุกวันมันก็จะมีวันสลับ หรือวันนี้อาจจะไปถ่ายเช้าเย็นผมไปซ้อมได้คือมันต้องอาศัยแบบนี้ฮะ ก็เคยให้น้องๆดูตารางคิวงานแล้วทุกคนบอกว่า เฮ้ยพี่ว่ายน้ำผ่านได้ไงพี่ไม่น่าว่ายผ่านพี่ไปถึงจักรยานได้บอกเฮ้ยมันใจมันได้อะ แต่ว่าถึงต้องเป็นผมนะผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมยืนอยู่ก่อนผมลงน้ำอะ น้ำมันเย็นแบบ13องศาแต่ว่าข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นพายุ แล้วก็หมอกลงมันปิดหมดเลยอะ แล้วคลื่นลมมันแรงแล้วผมแบบ เอาวะเราต้องไม่ตายเว้ยลูกเราเล็กๆเราเอาเว้ยเราต้องไม่ตายก็ลุยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากโดดลงน้ำแล้วผมไม่ได้ดูนาฬิกาเลยผมใส่อย่างเดียวจนจบออกมา 3,800 เมตร ผมว่ายไปเกินไปนิดเดียวคือ 3,868 เมตรคือก็เกินไป68 เมตรเพราะว่ามันจะต้องเอียงซ้ายเอียงขวา2ชั่วโมง18ก่อนคัตออฟ2นาที มันก็เอาจนได้อ่ะเพิ่งว่ายน้ำเป็นเหมือนกันฮะ
พี่เต๋าแบบนี้คือแบบภรรยาห่วงไหมพี่เพราะมันก็อันตรายนะก็ต้องแบบอยาก save ชีวิตเธอ
เขาก็ทำประกันเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองก็ไม่เห็นมีอะไร
เออ
เขาพยายามเพราะทำประกันเพิ่มขึ้นจริงๆ
เออ
แต่ตอนผมแบบเขาเห็นตอนพายุเข้าอ่ะ แล้วก็แบบคลื่นลมมันมาแรงแล้วก็มันเริ่มมีลม มีหมอกปิดทั้งเมืองเลย เมียเขามาจับแขนผมแล้วพูดคำว่าป้าจะไม่เป็นไรใช่ไหม บอกเขาบอกว่าฉันไม่ตายในน้ำหรอกแล้วผมก็ขึ้นมาแบบแล้วผมก็ใส่เลย มัน
เออเรา
เป็นห่วงครับก็เป็นห่วงแต่ผมเชื่อว่าผมทำได้ ผมเชื่อว่าผมได้แล้วผมตั้งใจแต่ว่าอาจจะซ้อมน้อยแต่ผมซ้อม แต่ว่ามันควรจะต้องซ้อมได้ดีกว่านี้แล้วอย่างที่บอกคือผมต้องขอบคุณหมอแอร์ นะครับหมอแอร์เป็นคนเขียนโปรแกรมซ้อมให้ทั้งหมดแต่ไม่กล้าพูดเขาบอกว่า 100% เนี่ยพี่เต๋าซ้อมได้มา30อะฮะ แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้ามันอากาศดีวันนั้นถ้ามันอากาศดีมันน่าจะดีกว่านี้แต่อย่าไปโทษอากาศเพราะว่าชีวิตมันไม่ควรมีข้อแม้ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
พี่เต๋าเราหัก
ไม่หวั่นครับมันต้องลองอ่ะคนเรามันต้องลองแต่บอกกับน้องๆน้องๆเขาไปจบเขาบอกว่าแต่เขาน่ารักมากพวกท็อปอะฮะท็อปเทวิน น้องๆแล้วก็มีน้องๆสิงห์อซาไตร เขาก็บอกว่าเขาจะไปเชียร์ผม ปีหน้าวันที่17สิงหาคมที่คามาสวีเดนผมบอกเฮ้ยอย่าไปเลย มันใช้ค่าใช้จ่ายสูง มันต้องแบบลงโรงแรมเฮ้ยแค่แบบพูดว่าจะไปเชียร์เนี่ย ก็ดีใจแล้ว แล้วทุกคนบอก งั้นเราไม่ไปเชียร์พี่ละพี่มาเชียร์เราบอกทำไมอ่ะ งั้นพี่ไปแข่งวันเสาร์ก่อนวันที่17ที่คามาสวีเดน18พวกเราจะแข่งที่โคเปนเฮเกน ที่เดนมาร์กพวกเราจะไปรอพี่แต่เราจะไปส่งพี่ที่คามาก่อน แล้วพี่ช่วยเอาเหรียญที่คามาไปรอรับเราที่เส้นชัยที่โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กเฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวกูจะร้องไห้อ่ะ คือเขาจะไปเชียร์บอกงั้นเขาไปเอาอีกเหรียญนึงดีกว่าเพราะว่า สวีเดนกับเดนมาร์กอ่ะเขาแข่งคนละวัน สวีเดนแข่งคามาสวีเดนแข่งวันเสาร์โคเปนเฮเกนเดนมาร์กแข่งวันอาทิตย์เขาบอกให้ผมมาเอาเหรียญไปรอรับเขาเส้นชัยให้ได้ เฮ้ยมันแบบมันได้ใจอ่ะ ก็อยู่ที่เมียผมละ
อยู่ที่เรื่องรัดคิว
ก็จะให้คิวผมซ้อมยังไง เนี่ยแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจบลากูน่าภูเก็ตไตรกีฬามาที่ภูเก็ตเมื่อวันอาทิตย์เนี้ยเพิ่งจบมันหมาดเลย มันมากเพราะว่าเนี้ยมันเหมือน endurance เพราะว่า ว่ายน้ำทะเล 1,300 แล้วก็มาว่ายบึงอีก500มัน Amazing มากจากทะเลมาต่อบึง แล้วก็55โลเป็นภูเขา วิ่ง12โลแดดภูเก็ตอะดูดิ
พี่เต๋าแล้วทุกครั้งที่พี่เต๋าแบบว่าไม่ว่าจะว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือวิ่งอ่ะตอนจะหมดแรงแล้วอะ
พี่เต๋าแบบนี้คือมันไม่เหมือน
ไม่เคยหมดฮะ
ไม่เคยหมดเลย
แต่มันหมดเวลาก่อน คือผมอยากทำให้มันเร็วอ่ะแต่มันหมดเวลาก่อนมันเร็วได้แค่นี้แล้วอย่างตอนปั่นจักรยานที่คามานี่เล่าให้ฟังเหมือนเราคุยกันเนอะ ลมมันแรงมากอ่ะมันจักรยานมันจะล้มหลายรอบแล้วอ่ะผมก็บอกอย่างเดียวว่าอย่าล้มถ้าล้มเดี๋ยวหน้าแหก สะกิดอะไร
พี่เต๋า
อ๋อ
พี่เต๋าแบบนี้คือมันเหมือนเราหักโหม
นึกว่ามีเรื่องสะกิดอยู่นั่นแหละ
เราหักโหมร่างกายตัวเองเกินไปไหมพี่
ไม่ได้หักโหมฮะผมรู้สึกว่าผม รู้สึกผมแข็งแรงดีฮะไม่ได้หักโหมแต่ว่า คือเราอยากจะทำให้มันเร็วกว่านี้แต่ว่าถ้าเราซ้อมมันเขาเรียก endurance มันก็จะดีกว่านี้มันก็เลยยังไม่ได้เร็วเท่าที่ควรไม่ได้หักโหมนะครับเพราะว่าตอนจบมาผมก็ปกติ อีกวันหนึ่งแข้งขาก็เดินก็ปกติมันเหมือนมันอยู่ตัวแต่ว่ามันถ้าซ้อมกว่านี้เราก็จะว่ายน้ำเร็วขึ้น ปั่นจักรยานเร็วขึ้นเวลาเราก็จะเหลือในการวิ่งเยอะขึ้นแต่ตอนนี้มันไป จักรยานไป175โลมันกำลังจะเข้าเส้นละถ้าไปถึงผม แต่ตอนเข้าไปถึงต้องหลับตาคิดเนี่ยมันต้องวิ่งอีก42กิโลอ่ะ คือถ้ามันซ้อมให้ endurance มันดีขึ้นผมว่า ทำได้อ่ะลองดูอีกปีนึงครับในวัย50ปีจริง
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ
ๆใช่ครับแต่เรื่องตังค์เรื่องใหญ่ฮะมันไปไกล
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ